อภิสิทธิ์ชนหรือไม่ แพนเค้กโดนดราม่าติดปุ๊บได้เตียงปั๊บ กลายเป็นดราม่าร้อนขึ้นมาบนโลกออนไลน์ทันที หลังกรณีนักแสดงสาวแพนเค้กเขมนิจได้ติดโควิด แต่ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว ซึ่งหลายคนมองว่าเหตุใดถึงได้เตียงเร็วกว่าผู้ป่วยรายอื่นๆ พร้อมตั้งคำถามว่าการเป็นคนดังเท่ากับอภิสิทธิ์ชนใช่หรือไม่ โดยได้มีการยกเคสผู้ป่วยรายอื่นที่หน่วยงานไปถึงช้า หรือต้องรอมาหลายวัน แต่ก็ยังไม่ได้เตียง เช่นเคสของเด็กสองขวบที่ต้องรอเตียงนานถึงห้าวัน หรือเคสของคุณยายที่ติดเชื้อต้องนอนรอเตียงว่างมาสี่วัน โดยมีหลานสิบเอ็ดขวบนอนเฝ้าอยู่ที่บ้าน บางเคสรอเตียงจนอาการทรุดหนักถึงขั้นเสียชีวิตก็มีมาแล้ว ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็มาคอมเมนต์ตอบกลับว่าเหตุที่ได้เตียงเร็ว ก็น่าจะเป็นเพราะสาวแพนเค้กเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน หรือทำประกันโควิด สิบเก้า ซึ่งพอติดต่อไปเคลมประกันก็มีเจ้าหน้าที่มารับทันที ถ้าประกันอย่างดีก็น่าจะดูแลเต็มที่ ไม่ปล่อยให้รอเตียงจากโรงพยาบาลรัฐ แถมมีเงินหลักหมื่นก็เข้ารักษาในโรงพยาบาลเอกชนได้แล้ว ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ก็ยังมีการออกมาแสดงความเห็นและให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากในประเด็นนี้
ไทย ซี เอฟ ระบบจัดการไลฟ์สดที่ง่าย ครบ จบทุกออเดอร์ แม่ค้าที่สนใจ แอดไลน์ได้เลยจ้า